สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ้า มาเบิ่งมื้อนี้แม่แพรวาจะนำเสนอเมนูอะไร แกงหน่อไม้จ้าพี่น้อง หน่อไม้อ่าวัตถุดิบของเราก็มีหน่อไม้หน่อไม้อ่อนๆต้มแล้วต้มแล้วบักอือ ตะไคร้พริกอ่อน ผักขา ผักอีตูเห็ดขอนจ้ะ น้ำยานาง ข้าว ข้าวเบียร์แช่ไว้เดี๋ยวเราสิไปตำ เบิ่ง แพะแป้งปลาจ่อม ปลาจ่อมปลาลูกคอก แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า เบิ่งแพะสิเท้าให้เบิ่ง ปลาจ่อม ส้มปลาน้อย มันบ่มีบักเขือแพะก็ใส่ แพะก็ใส่แต่บักพริกกับอ่าตะไคร้ ส้มปลาลูกคอกแหมพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย โดนๆได้กิน แซ่บค่ะ ไปแกงกันเลย อันนี้ ข้าวเบียร์เราตำแล้วเราก็สิละลายก่อนพี่น้องเดี๋ยวแพรตำพริกใส่อีกนำก่อน แพรบ่ทันได้ตำพริก เราก็สิเอาน้ำยานางลงไปเดี๋ยวเราจั่งมาละลายพร้อมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวตำพริกจะเข้าก่อน เราบ่ต้องใส่เผ็ดดอกเพราะว่า อัน บักหน่อไม้เรามันก็เผ็ดอยู่แล้วแล้วเราก็ใส่ลูกโดดลงไปนำอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตำบ่ต้องตำพอบุบๆ แพรก็สิใส่บักพริกลงไป เราบ่ต้องใส่หลายพี่น้อง เดี๋ยวแพรสิใส่น้ำยานางลงไป แพรใส่น้ำยานาง ใส่ลงไปเบิดเลย เดี๋ยวแพรก็สิละลายข้าวเบียร์ก่อน ตะกี้เพบ่ฮู้เนาะ เพก็ใส่อันยามมันเดือดพู้นแหล้วข้าวเบื่อ พี่น้องเฮาก็เลยว่า อันละลายมันก่อนซั้น เออ แม่นเนาะ ที่แหละคนฮู้กับคนบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาฮู้อันใดเฮาก็บอกเพิ่น เฮาอันบ่ฮู้อันใดเพิ่นก็บอกเฮา พอเฮาละลายแล้วแล้ว เฮาก็เอาคือวัตถุดิบของเราลงไปเลยหน่อไม้ หน่อไม้กับบักอึนี่เอาลงไปเลยกับตะไคร้นี่พี่น้อง นี่ บักอึเพราะว่าบักอึมันสุกยากอยู่แล้ว เราก็เอาลงไปพร้อมกันเลย เอาลงไปเลยค่ะ ลงไปให้หมดเลย เหลือไว้แต่ผัก โอ้ว่าสิแกงหม้อน้อยๆหม้อใหญ่อยู่เด้อนี่ นี่เห็นบ่เราก็ได้ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟ เราไปตั้งไฟให้มันอัน เดือด แล้วเราก็จังมาปรุงเครื่องนำกันเนาะจ้า ไปเลยค่ะ ไฟใส่ไป แล้วเราก็ปิดฝาไว้ก่อนจักหน่อย ให้มันเดือดก่อน ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ปลาร้าข่อยกระเบิด เฮ้อ ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ ซ้ำนี่ละค่ะ ข่อยลืมค้นก้นมัน มันติดอยู่ก้นผุนพี่น้องเอ้ย จะไปเฮ็ดอีหยัง ยังลืมค้นก้นหม้อ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวรอให้ฟักทองสุกเรามาใส่ผักกันนะคะ ฟังเสียงมันเดือด เดือดบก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 เลย ลูกโดด ใส่ลูกโดดลงไปเลย เดือดแล้ว ทุกอย่างเราสุกแล้ว เราก็จะใส่ผักค่ะ ใส่ผักอีตู ใส่ผักอีตูกับผักขา ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยจ้า หอมๆยั่วๆเลยจ้า แกงหน่อไม้จ้า เดี๋ยวเราไปกินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้อ่อนๆเนี่ยเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวนำกันจ้าพี่น้องจ๋านี่ แกงหน่อไม้เฮาใส่ลูกโดดยั่วๆเลยค่ะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง อุ้ยน้ำลายข่อยแตก ชิมมันก่อนเด้อ ปัดทิโท แซ่บโพดแซ่บว่า แกงหน่อไม้ยั่วๆค่ะ ไปกินกับส้มปลาน้อย กินกับส้มปลาจอม เบิ่งผัวข่อยกินไป แล้วไปขายไอติมล่ะ เบิ่งแล้วกิน กินกับส้มปลาจอมไปแล้ว แพ้อยู่กับเนเน่สองคนมื้อนี้เนเน่บ่ได้ไปโรงเรียนเนเน่ไข้ นอนอยู่พุ่น เอานอนไว้พุ่น นอนแต่เช้าๆพุ่นพี่น้อง อันเพิ่นตื่นตั้งแต่ตีสี่ เพิ่นก็เลย เพชรก็เลยย้านเพิ่นหิวนอน เพชรก็เลยเอาเพิ่นนอนอีก เพชรก็เลยมาแกงหน่อไม้ เดี๋ยวเราไปกินข้าวนำกันจ้ะ อีหยังมันสิแซ่บส่ำแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ อืม ข้าวเบียร์เน้นๆ ฟักทอง ตักเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาตักเอาคนละถ้วยน้อย ถ้วยใหญ่บ่ได้เด้นี่ ต้องได้ถ้วยคนละถ้วยน้อย ยั่วๆจ้า ไปกินข้าวนำกันจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า